สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันตอนเช้านะคะ ผ้ายางเลาะเช่นเคยพี่น้องจ้า โอ้ยลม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  ลมแท้เด้ ไปเบิ่งทางใดก่อนเนาะ ไปเบิ่งทางใดก่อนพี่น้องจ้า แดดแท้ๆเนาะ แดดหันโอ้ยปานอยู่ในตู้อบพี่น้องจ้า ปานอยู่ในตู้อบ โอ้ย ขากระเจ็บเมื่อวานเนี่ยเอาปลากะบ่ได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องจ้า เอาปลาอยู่คลองไส้ไก่น้ำมันแห้ง ฮอแต่บ่ได้เก็บอันบรรยากาศให้เบิ่งเออ โอ้ยเตะต่อ อินทผลัมอ๋ออินทผลัมเป็นมากละพี่น้องจ้าสิพาเบิ่งอินทผลัม อินทผลัมนะคะ เป็นดอกแล้วพี่น้องจ้าเป็นมากละ นี่ อินทผลัมคุณยาย เป็นหมากแล้วค่ะ โอ้ ย่างไปทางไหนก่อนเนาะ สิไปเบิ่งมะเงาะเนาะพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งมะเงาะ ว่าลูกใหญ่แค่ไหนแล้ว ย่างเลาะสะก่อนโอ้ยเมื่อวานนี่พี่น้องจ๋า งมปลาอยู่คลองไส้ไก่ เจ็บตูดเจ็บก้นหมด โอ้พอป่านอันคนเฮ็ดหน้าใหม่หั้นนะพี่น้องจ๋า ย่างก็บ่ได้อันสมประกอบเลย ย่างกระเด็กกระดับกระดึบกระดึบไป โอ้ย มันกลมเนาะกลมสะป่า บ่มีฮอดอันเวลาเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง ป้า มามื้อนี้หั้นนะ ดอกอันทานตะวันพี่น้องจ้า พี่สังคือพิลึกพิลือแท้ ว้าวสวยจังเลยอ๋อ มันเป็นมดสุต้นล่ะ มันบานสู้งาแล้วมันก็เลยงามเนาะแนมไปเนาะ ป้าป่านทุ่งดอกทานตะวันพี่น้องจ๋า อืม งามกระดอ ทุ่งดอกทานตะวันเออไปได้ให้คุณยายปลูกเป็นอันไฮนาหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าปลูกเป็นอันไฮนาหนึ่งนี่เบิ่งรถเด็กน้อยโรงเรียนเขาสิมาถ่ายรูป ขนาดตอนนั้นเฮ็ดอัน สะพานนั้นแรกๆคันพี่น้องจ๋าเฮ็ดสะพานตอนแรกๆคันโอ้ยยามตอนแรกมา เด็กน้อยนักเรียนลงมาถ่ายรูป เด็กน้อยนักเรียนลงมาถ่ายรูปลงมาอันซิวสีกัน <laughs> โอ้ยคักขนาด คำมานี่เต็มอยู่อันสะพานคุณยาย เด็กน้อยนักเรียนเพิ่นมาอันลงมาถ่ายรูปเนาะยามมื้อแลงพัดงามแท้ใด ยามมื้อแลงพัดงามงามได้ตอนที่ตะเวนตกดินค่ะ เพิ่นก็พากันมาถ่ายรูปละบัดนี้ อันนี้ก็ลองเบิ่งถ้าคุณยายปลูกเป็นไหนานี่ เบิ่งเด็กน้อยสิพากันลงมาถ่ายรูป อ๋อหมากอันนี้คุณยายปลูกไปกับดินเลยหมักฟักหมักแฝงตัวนี้ เลื้อยไปกับดินเลย อืมคักแท้ งามงามงามเบิ้งผู้คนงานอยู่พูน ไปแวะไปเบิ้งมาเงาะจักหน่อยก่อน แวะไปเบิ้งจักหน่อยก่อน ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า ชมสวนมนิสาไปเรื่อยๆนะคะ พาเบิ้งซุมือแล้วพี่น้องจ๋าถ้ามีเวลาอ้าว เงาะคุณยายเงาะคุณยายพี่น้องจ๋าลายลุ้นลายลุ้น รุ่นน้อยก็มีรุ่นใหญ่ก็มี นี่รุ่นใหญ่จะแค่นี้แล้วพี่น้องจ๋า นี่รุ่นใหญ่นะนี่ เงาะโรงเรียนพี่น้องจ๋าเงาะโรงเรียนพูนเงาะอันสีทองอยู่ทางพูน อันนี้เงาะโรงเรียนนะคะนี่รุ่นใหญ่พี่น้องจ๋านี่ อันนี้รุ่นใหญ่รุ่นน้อยก็มีพี่น้องจ๋า อันนี้รุ่นกลางนี่รุ่นกลางนี่ อันนี้รุ่นกลางพี่น้องจ๋านี่รุ่นกลาง อันนี้รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วนี่พี่น้องจ๋านี่ รุ่นจิ๋วนี่ แต่บ่ฮู้สิติดส่ำใดพี่น้องจ๋า อันนี้ก็น่าสิติดแล้วนะเนาะนี่เนาะ นี่ น่าสิติดละ นี่น่าสิติดแล้วนะมนิสาเว้านี่ นี่ น่าจะติดแล้วแหละ นี่พี่น้องจ๋านี่ ป้าดมังเงาะน้อย มังเงาะน้อยพี่น้องดกดกดกพี่น้องจ๋าต้นนี่ฮะดก พูนทางในพูนสิเป็นมังคุด พาชมเงาะซะก่อนเนาะพี่น้องจ๋า พาชมเงาะก่อนแล้วค่อยไปดูมังคุด มังคุดมือใหม่ยังเบิ่งมังคุดมันอัน นานใหญ่ อืมผูต้นผูกับหมี่ได้พี่น้องจ๋าหนุนมังเงาะ ต้นโน้นก็มีหนุนยาวขึ้นไปนู่นเลยยาวขึ้นไปข้างบนนู่นเลย นี่อ๋อ มังเงาะพี่น้องจ๋าได้กินอยู่ดอก ได้กินอยู่หรอก <laughs> มันสิพาเป็นยางเลาะไปเบิ่งคนงาน ป้าเลาะนี่เพิ่นเฮ็ดแปลนหมดละพี่น้องจ๋า เพิ่นเฮ็ดแปลนหมดแล้ว อึบ อืมเบิ่งโห บรรยากาศสวนพี่น้องจ๋าโห บรรยากาศสวนตอนสายๆบ่เช้าปานใดเนาะ ล่มล่มหาแดดพี่น้องจ๋า ล่มมานี่ฮ้อนแท้ๆล่มมานี่ร้อนมากเลย อันนี้โพดเห็ดปวกเลยพี่น้องจ๋าเห็ดปวกตาบออกเห็ดปวกใหญ่ออก ได้กินสุปีนี่ ขาวออมโพนนึงบัดเพิ่นสิออก วันนี้คุณยายไปหาหมอคุณยายไม่ได้ไปเอ คุณยายไม่ได้ไปไอตลาด คุณยายไปโรงพยาบาล คุณยายเจ็บท้อง กระเพาะขึ้นเพิ่นว่าพี่น้องจ๋าอ้าทำแปลงแล้ว ทำแปลงแล้วทำแปลงแล้ว ดึกอ้อหน่อไม้ขึ้นละพูหน่อไม้ไฟไหม้ขึ้นละ ตั้งโกโดพู ไม้ไฟไหม้ขึ้นละพี่น้องจ้าหายังขึ้นบ่หลาย อืมหน่อไม้ป่าได้นี่คุณตาจุด คุณตาจุดกอไผ่ป่า หน่อไม้ขึ้นบัดนี่ หน่อไม้ขึ้นแล้วหน่อไม้ขึ้นแล้ว หน่อไม้ขึ้นแล้ว ขุดแปลงแล้วมื้อนี้เหรอ
แปลงพุดแปลง
เห็นละ ขุดแปลงขุดแปลง
แปลง
น้ำหอดพี่น้องจ้าน้ำถึง
ตีแปลงก่อน
ขุดแปลงจะได้หาของมาปลูกได้เนี่ยเนาะ
เออ
ได้เอามะเพชรแล้วมาปลูกทางพี่
จากเราจะเอาอย่างมาลง
อืม
ตีแปลง
ตีแปลงไว้ก่อน
ตีแปลงก่อน ไปทางใดเลย
ไปหาหมอเจ็บท้อง
อ๋อ
โทรหายายโซระยา อ้าว
ขอบคุณจ้า อ๋อ
<laughs>
ไปเจ็บท้อง
เออเจ็บท้อง
บอกหาคน
เจ็บท้องเพิ่นว่าอันกระเพาะขึ้นหันเมื่อคืนนี่เจ็บหมดคืนเพิ่นว่า
ก็กินอาหาร
กินบ่ข้าวบ่ตรงเวลานำละเออเออเออ
เออไม่ถูกต้องถูกต้อง แม่นละ
เพื่อเพิ่นสิกินข้าวเที่ยงผู้ไปกินตลาดพู
ถ้าคือเข้าเที่ยงกับบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสอง
เออ เออ
นี่แต่เท่าเพิ่นคือกันนี่ อืม
<laughs>
เห็นเพิ่นบอกกินกาแฟกินกาแฟเพิ่นกินนัก
อืมอืม
อืม
อัน
เป็นเท่ามาเป็นนี่
เออเออเป็นนิดเป็นหน่อยก็คือเป็นหนักเด้เท่าละ
ลองดู เออ สาก็หายอีกชุดก็หายตลอด
เออ
เขากินน้ำเลย มันเท่ามาเราต้องพยายามกินโลด
อืมให้มันตรงเวลาที่สุด
ให้ตรงเวลาเออบ่อยากก็อดกิน พอดีซอยมากพอดีโอ้
<laughs> ให้น้ำบัดเนี่ย เบิ่งนี่พี่น้องจ๋าผักอีตูงามงาม ผักอีตูเขียวชะกุ่มงมงามเลย โอ้คนงานเพิ่นเฮ็ดอยู่ทางพุ่น แล้วสิไปให้น้ำให้สายใดน้อทางพี่คือเปียกหมดละ เมื่อวานนี่คุณยายให้ละทางนี่อ๋อผักเขียวเขียว เธอคลิปงัวขี้ควายอันคนงานเอา ปุ๋ยมาใส่ให้ ไปพี่น้องจ๋าไปหาให้น้ำมื้อนี้คุณยายบ่ได้ไปตลาดถ้าฟัง ถ้าฟังคุณยายไปหาหมอ ยายเพิ่นเจ็บท้อง เรื่องกินข้าวนี่ล่ะเนาะพี่น้องจ๋าคนนั้นสวน เรื่องกินข้าวกินน้ำนี่ล่ะ เรื่องกินข้าวกินน้ำนี่แหละค่ะบ่มีหยังดอก กินข้าวบ่ตรงเวลาเพื่อเพิ่นกินข้าวหันไปกินนั้นพูนอยู่ตลาดพู เก็บของแล้วก็ สี่ห้าโมงอ๋อมะเขือนี่ฮะนะ มะเขือก็สิแก่ได้บัดนี้สิได้มาอันนี้พี่น้องจ้านี่ สิได้มาขยายมะเพชรนี่ล่ะไปปลูกทางโพทางคนงานเพิ่นกำลังเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องจ้านี่ มันที่นี่ ดึงเอาย้อนเอา แล้วสิขยายไปปลูกทางพูนให้คนงานเพิ่นเฮ็ดแล้วซะก่อน ให้คนงานเพิ่นเฮ็ดแล้วให้อัน เอาน้ำใส่ซะก่อนนี่น้องพลอยปิดเทอมแล้วมนิสาก็ เตรียมเฮ็ดงานเลยพี่น้องจ้า พี่พลอยปิดเทอมแล้วสิได้เวียกอยู่ดอกบัดทีนี้พี่พลอยรับส่งน้อง เฮ็ดจนค้ำก็ได้บัดนี้โอ้ย ปรับปรุงไปเรื่อยๆพี่น้องจ้า บ่งใดหมดของก็เอาไปลงบ่งใดหมดของก็เอาไปลงเพราะว่าเฮาขายของเนาะเก็บไปมันก็หมดไปนำเฮาก็ต้อง ผลิตขึ้นมานำพี่น้องจ้า ผลิตขึ้นมานำแล้วถ้าบ่ผลิตเอาไปขายอย่างเดียวมันก็หมด ต้องผลิตด้วย เพราะว่าเป็นอัน เกษตรตัวอย่างเกษตรพอเพียงแล้วต้อง เขาคนงานเข้าดุพี่น้องจ้าเกษตรเข้าดุไอ้นะเขาเข้าดุ เขาก็ต้องเฮ็ดก็ต้องสร้างให้เขาเบิ่ง เขามีเขาก็มักเขามีเขาก็มาเบิ่งพี่น้องจ้า มาบ่ได้มาซื้อๆได้มาละกาย่างพี่น้องจ้า ย่างสะมีจักลูกจักลูกจักลูกเพิ่นก็ย่างพาเบิ่งก็พากันถ่ายรูปแล้วมื้อนะหันพากันมาถ่ายรูปอยู่มักน้ำเต้าเหยานะคะโอ้ยพี่น้องจ้า ผู้ใดก็ขอพันในเด้อขอพันในเด้อยายกายยายกายเอาพันไว้ให้ในเด้อ ป้ายคุณยายนี่มีสู้ป้ายพี่น้องจ้า เพราะว่าคุณยายมีโครงการทุกโครงการเนาะ ป้ายคุณยายนี่ซะอันคลองไส้ไก่เด้อตัวนี้ คลองไส้ไก่กับป้ายนี้พี่น้องจ๋า <laughs> แล้วก็อัน สะลูกนี้กับป้ายนี้ สะลูกพูนก็มีอีกป้ายหนึ่งพี่น้องจ๋า เลาะสวนมีแต่ป้ายเพราะว่าคุณยายเข้าโครงการ เข้าโครงการแล้วก็เฮ็ดที่เขาบอกมามันก็เลยเขามีอย่างเขาก็เลยเอามาให้เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า สิไปหายางให้น้ำสะก่อนบัดนี้คุณยายบ่อยู่ไปปล่อยเป็ดให้คุณตาสะก่อน เป็ดก็ฮ้องกับกาบกับกาบอยู่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะสวัสดีค่ะ